สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับผมวันนี้มาตาม แนวทางกับอวัดโพนะครับผมโอ้เห็นเราไปยืนอยู่พุ่นนะครับผมอาจารย์วัดโพ เราเห็นอย่างน้อเนี่ยเนาะ นะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม วันนี้มาตามแนวทาง โอ้อาจารย์เห็นอย่างน้อเห็นอ้อมยังไปน้อยเนาะ ฮะ ต้นเพาะ
โคผู้พัน
อ๋อ
ผู้พันเอามาปลูก
แต่มาตรการครับอาจารย์
จ้าเจริญสุขเจริญสุขจ้า
ไก่มือไก่บ้านมันก็เด้นี่
<laughs>
เขาพรรษางวดแรกให้เปเปเด้อ เขาพรรษางวดแรกนี่ สำหรับสูตรของอาจารย์ก็ คือเก่าแล้วเนาะ
อืม
งวดบางหันก็ถือว่าหลุด งั้นบ่ครับ
เป็นเลขวิ่งไม่
เลขวิ่งนี่บ่เคยพลาดเทื่อ แต่ว่าจับคู่นี่พลาด
ครับ
แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่เคยพลาด
อืม
เลขวิ่งบ่เคยพลาดอันนี้ต้นโพธิ์ได้มาแต่ไสครับเนี่ยต้นโพธิ์ได้มาตั้งแต่ประเทศอินเดียบ่
อินเดีย เออประเทศอินเดีย
โอ้
ผู้พันเอามา
ต้นโพมาจากนี่ ต้น พระ ศรีมหาโพธิ์นะครับรับมาจากวัดไทย พุทธคยาประเทศอินเดียนะครับนี่ประเทศได้ต้นโพ ต้นโพมาจากอะไรเนาะ ของพระพุทธเจ้า เหตุไว้โอ้ใหญ่ใหญ่ขึ้นตัวไหนเนาะ นะครับผมไปเฮา ไปเอาแนวทางตัวประเทศนี้
ผมผู้ใหญ่แจ้งจะโดนแล้ว
อ๋อ ครับ
ขึ้นมาเอา
แต่ว่าเลขวิ่งไม่เคยพลาดเธอดิเนาะเลขวิ่งไม่เคยพลาดจักเถื่อเลขวิ่งของอาจารย์ เลขวิ่งไม่เคยพลาดแต่ว่าจับคู่นี่ก็ บางงวดก็เข้าบางงวดก็หลุดนะครับปก
มันเข้ามา
อันอยู่ในตัวนั่นละ
มันเข้ามาตั้งสามงวดติดกันเราเด้
อ่า
สามตัวสองตัว วันนี้วันนี้เราไม่ได้เข้ามา
งวดนี้ที่เขาเบิดตัวแล้วเตี๋ย
เออ นี่นี่แล้ว
ถ้า ของอาจารย์เนี่ยเคยเขาก็เขาติดต่อกันสามงวด แล้วก็สิหลุดเว้นได้งวดหนึ่ง อันนี้บ่ทันแล้วตัวนี้
มันนั้นได้ราศี
บ่ทันทาสีตัวนี้โอ้ เอาพี่น้องมาที่นี่เดี๋ยว เตรียมสมุดปากกาให้อาจารย์ก่อน นะครับผมเตรียมสมุดปากกาแล้ว
สิบสี่ห้า
เตรียมให้พร้อมเลย งวดนี้เอาจังๆเด้ออาจารย์
อืม
เขาสามงวดติด แล้วก็สีเว้นงวดหนึ่ง
วันนี้แน่นอนเลย
งวดแผ่นคือเว้นแล้วเนาะ
ไอ้นี่หนึ่งสิงหาเนาะ
งวดนี้งวดวันที่หนึ่งสิงหา หกห้านะครับ หนึ่งสิงหาหกห้า
เดือน
หนึ่ง
สิงหาคม
แต่เลขวิ่งบ่เคยพลาด
อืม
จักงวด
อืม
แต่ว่าจับคู่นี่ก็จะมีหลุดมีเข่า
อืมฉันจับไล่กัน ถืออยู่
คันจับหลายก็เข่าอยู่แต่ว่าอาจารย์จับน้อย
จับไล่ เออ อืม
นี่นะครับตัวเลขห้าตัวอรหันต์ เลขงวดนี้ออกวันจันทร์เนาะ
อืมจันสอง
นี่ มาแล้วครับตัวเลขนะครับผมเตรียมจดเตรียมแคปนะครับ
เจ็ด
นะครับพี่น้องรอติดตามกันเด้อ สำหรับอวัดโพ
อืม
ถ้าพี่น้องบ่มักตามที่อาจารย์จับให้ในตัวเลขห้าตัว ก็สามารถจับเอาเองได้เอ้างวดนี้ก็เห็นมีสองสองตัวป่ะทีนี้ครับ
อืม สอง เออมันมาจังซี่เด้
มามาตามสูตรบ่
มาตามสูตรเลย
มาตามสูตร มาตามสูตร
บ่ให้หลายตัวล่าง
ฮะ
บ่ให้หลายดอกบ่เขียนหลายดอก
บ่เขียนลายแต่ว่าเพิ่นพี่น้องอยากจับเองก็ให้จับเอาเองอยู่ในหาตัวนี้
อืม
แต่ว่าอาจารย์ให้จับเป็นไกด์ไลน์เอาเนาะ นะครับเป็นแนวทาง
อืม
ล่างเก้าสอง
เมื่อจับดอกหกเจ็ดนะเก้าหกเก้าเจ็ดนะ เอาว่าสามตัว
เอาตัวครับบนนั่นเด้
เก้าหกเก้าเจ็ดนะเอาว่ากลาง
เอา
แค่ตัวเดียวเก้าสอง
เอาแต่อาจารย์ที่จับให้ครับ
เอาสามแล้วกันเนาะ
ครับเอาแต่อาจารย์ที่จับให้เด้อ
มันว่างสิเด้
อืม งาน
สามชุด
สามชุด
อืม
สามชุดเน้นเน้น ถ้าบ่มักตามที่อาจารย์จับก็จับเอาเองได้
อืม
ตัวใดที่พระท่านได้จับก็จับเอาตามนั้นเลยเนาะอาจารย์
อืม นี่สามตัวแตกงวดเนี่ย
สามตัวแตก
อืม
โอ้สามตัวแตกพี่น้องเอ้ยงวดนี้ สามตัวแตกนะครับงวดนี้บน ตัวเดียวหางเดียวชุดเดียว
อืมต้อง
นี่
เก็บมันก็ได้ เอาเก็บสอง
นี่แต่ว่าเลขวิ่งบ่เคยพลาดเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจับไปสายวิ่งสายลวดเอาไปวิ่งได้ นะครับ วิ่งบนล่างนะครับจับก็บ่เคยพลาดบ่เคยหลุด งวดนี้อาจารย์ว่า สามตัวแตก วิ่งนี่ไปบนไปล่างได้บ่ครับ
อืมบนล่าง
บนล่างเลย
อืม
โมเมนต์บนเป็นบนโมเมนต์ล่างเป็นล่างเนาะ
อืม
อ่ะพี่น้องอ๋อนี่ครับมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม เตรียมสมุดปากกาดินสอเตรียมจดเตรียมแคปนะครับอวัดโพให้ผมเนี้ยครับนี่ ตรงนี้ก็ได้นี่ โบโทนี่
ก็
ให้ได้อีกบ่ อวัดโพเพิ่นสิบ่เสียนะ จดแคปไปเลยนะครับสำหรับอวัดโพ หนึ่งสิงหาหกห้า บนเม็ดเดียวชุดเดียวนะครับอ่ะจดครับจดจด ตามนี้อาจารย์เนาะ
เออ
ได้แค่นี้ ตัวเลขห้าตัวนี่ครับห้าตัวอรหันต์งวดนี้มีสองอยู่สองตัว มีสองอยู่สองตัวถ้าจับกับว่ามีกับว่าได้หลายชุด ถ้าจะเป็น สองหกอาจารย์ก็จับแล้ว สองเจ็ด ก็จับแล้วหกเจ็ดก็จับแล้ว เก้าหกเก้าเจ็ดก็จับแล้วเหลือตัวใดบ่ที่นี่บ่มีดินะ น่าจะจับหมดแล้วงวดนี้แตกปังปังสามตัวแตกอาจารย์ว่า บนเจ็ดสองหก สองหกหกเจ็ดสองเจ็ด ล่างเก้าสองเก้าหกเก้าเจ็ด บน โอ้วิ่ง บนล่าง สองกับเก้า นะครับสายวิ่งสายหลุดบ่เคยพลาดบ่เคยหลุดนะครับเลขวิ่งของอาจารย์อวัดโพนะครับอาจารย์เนาะ
อืม
ครับ อันนี้บ่ทันแล้วบ่ครับนี่
แล้วแล้วคุณประทาสี
เนี่ยกระทาสีบ่
เออจ้ะ
บ่มีเงินซื้อสีดิ
มีมีอยู่มีอยู่
ฮะ บ่ทันได้เฮ็ดบ่ บ่มีเงินซื้อสีนะ โอ้งามอยู่เด้เนาะเฮ็ดแล้วแล้วก็ได้ เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดทีนี้เฮาจะได้ซ่อมบำรุงไอ้ โบสถ์จักเทื่อนี่
บวชเราจึงว่าแล้ว
ฮะ พี่น้องถือสามตัวงวดนี้เด้อจะได้ ซอยอาจารย์มาซ่อมบำรุง โบสถ์หลังนี้ทาสีหลังนี้ บูรณะโบสถ์หลังนี้ ขอให้สามตัวแตก พี่น้องจะได้มารวมทำบุญนะครับ โบสถ์นี่สั่งมาจากจากปีก็สามสิบปีแล้วบ่ ประมาณสามสิบกว่าปีเนาะ
มีสิทธิ์หมดแล้ว
สีก็จืด ไอ้ไอ้นั่นก็รุดนะครับกระจกก็รุด ครับหลังคาทั้งเครื่องกับคุณครับขี่ตะไคร่จับเต็มนะคุณ ขอให้สามตัวแตกนะครับงวดนี้ นอกจากเนาะ อ่ะพี่น้องนะครับลองจับเอาเด้อนี่ครับ งวดนี้งวดนี้ขอให้ปังๆอาจารย์ว่าขอให้สามตัวแตก ห้าตัวอรหันต์ ห้าตัวอรหันต์ของ อาจารย์วัดโพหนึ่งสิงหาหกห้า บนชุดเดียวหางเดียวนะครับเจ็ดสองหก เจ็ดสองหกล่างเก้าสองเก้าหกเก้าเจ็ดนะครับพี่น้องมามักประชอบอยู่ใน ตามที่อาจารย์จับให้ก็สามารถจับเอาเองได้นะครับเนาะจับเอาหมุนเอาอยู่ในนี่แหละครับหาตัวงวดนี้อาจารย์ว่าบอกว่าสามตัวแตก นะครับเพราะว่าหลุดมาแล้วงวดหนึ่ง หลุดงวดหนึ่งแล้วก็ต่อไปก็จะเข่าไม่มาครับอาจารย์ นะครับโอเคนะครับผมสำหรับ แนวทางของอวัดโพนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับนำไปพิจารณา ดีๆนะครับก่อนที่จะนำไปลงทุนนะครับอาจารย์ครับฝากให้อวยพรให้
จ้าจ้า
เอฟ ซี ได้มีโชคมีหมายในกันนะครับ
<laughs> เอาไปรวยโยม
เอาไปรวยคำเดียว
เออตอนนั้นละ
คำเดียวสั้นๆ
เออ
เอาไปรวยครับผมนะครับ กราบนมัสการครับ
เจริญสุขเจริญสุขจ้ะ
ครับ ครับผมท้ายคลิปนะครับแจ้งข่าวนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม เอฟ ซี อย่าลืมนะครับ นะครับผมขณะที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามรอนะครับเดี๋ยวพลาดนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมเราก็จะปฏิตามอาจารย์สามหนึ่งเจ็ดทำพิธีแก้บนแล้วก็จะขอโชค กับปู่ตานะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับผมงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกับอาจารย์สามหนึ่งเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับฝากกับพี่ทุกท่านนะครับผมที่ได้เดินทางมานะครับผมนะครับเตรียม นะครับที่จะเดินทางมาร่วมทำพิธีนะครับแก้บนแล้วก็ขอโชคกับศาลปู่ตาอยู่ที่วัดอาจารย์สามหนึ่งเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับคนที่เดินทางมาได้นะครับผมรอติดตามชมทางไลฟ์สดหรือว่าคลิปนะครับ